กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่อง Arjak90s อาเจกกวนอูผมเจกกวนอูครับผม อยู่ที่วัดหูช้างนะครับอยู่ที่ มณฑปหลวงปู่กี๋นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปกราบสรีระสังขารนะครับของหลวงปู่นะครับ ด้านบนนะครับ ไปกันนะครับเดี๋ยวพวกเราขึ้นไปกราบ หลวงปู่ด้านบนกันนะครับ จุดกราบหลวงปู่ก็ทางวัดได้ทำแยกไว้นะครับเป็นศาลาไม้นะครับเป็นศาลาด้านบนนี้นะครับ นี่นะครับสรีระสังขารหลวงปู่กี๋อยู่บนนี้นะครับ หลวงปู่กี๋วัดหูช้างนะครับผม ก็จากจุดตรงนี้นะครับ เจกกราบสรีระสังขารหลวงปู่กี๋เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยว เราจะไปไหว้เจ้าแม่สตือนะครับด้านล่างนะครับ มีพี่เจ้าหน้าที่ทางวัดเขาแนะนำเรามานะครับว่า จากมณฑปให้ขึ้นมากราบหลวงปู่ก่อนด้านบนแล้วก็ไปเจ้าแม่สตือที่ริมน้ำนะครับไปกันครับ ต้องบอกงี้นะครับทางวัดหูช้างเนี่ย จะมีดีเรื่องเจิมมือเจิมหน้าเจิมปากอะไรนะครับที่ดาราขึ้นกันนะครับเนี่ยแหละครับคือวัดนี้นะครับ นะวัดหูช้างนะครับหลวงปู่กี๋เนี่ยเก่งนะครับ เราขึ้นไปกราบสรีระหลวงพ่อกี๋มาแล้วก็นี่นะครับเรามาไหว้เจ้าแม่สตือนะครับคือต้นไม้ต้นนี้นะครับ ที่มีศาลอยู่เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ มีผู้เสี่ยงโชคมาจุดธูปเพียบนะครับเดี๋ยวให้เลือกเลยนะครับชอบอันไหนก็อันนั้นนะครับ นี่นะหามเสียนพระกันไปเลย144นะออกยากบอกเลยนะ075เป็นไงครับ935อันนี้สวยนะครับ ชอบอันไหนเลือกเอานั้นเพื่อนนะครับ ศาลเจ้าแม่สตือนะถูกแล้วก็มาทำบุญกันที่วัดนะครับ วัดหูช้างนะครับ นะจากศาลเจ้าแม่สตือนะครับเดี๋ยวผมจะพาออกไปด้านนอกนะครับที่มี พิธีเจิมมือเจิมอะไรนะครับเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเฉยๆนะครับจะไม่เจาะลึกเข้าไปนะครับ วันนี้ไม่ได้ตั้งใจมานะครับคือผมมาแก้ <coughs> มาทำคลิปแก้ที่วัดตะเคียนนะครับ <laughs> มีปัญหานะครับ พระวัดตะเคียนเก่งเพื่อน ปล่อยปลานะเพื่อนหน้าวัดนะครับมีร้านปลาปล่อยอยู่นะครับ ในส่วนของมณฑปหลวงปู่นะครับก็กำลังบูรณะอยู่นะครับเนี่ยครับแดงๆนี่คือมณฑปนะครับหลวงปู่แล้วก็ตรงส่วนด้านนี้นะครับด้านบนนี่นะครับเขียวๆนี่นะครับ คือจุดที่เจ็กขึ้นไปกราบสรีระหลวงปู่กี๋นะครับ ถ้าชอบเรื่องนี้นะครับตรงนี้มีอาบน้ำมนต์นะครับเนี่ย นะครับแล้วก็ทางด้านนู้นนะครับมีเป็น เห็นศาลาไหมครับศาลาแดงๆ เป็นทำบุญ สะเดาะเคราะห์นะครับสะเดาะเคราะห์ใช้ผ้าคลุมศพ ครอบหัวนะครับผ้าห่อศพครอบหัว ทางด้านนี้เป็นจุดถวายสังฆทานนะครับ วัดหูช้างเนี่ยกำลัง พัฒนาเลยนะครับกำลัง บำรุงวัดน่าดูนะครับกำลังทำ นะ จุดถวายสังฆทานนะครับ จุดถวายสังฆทานนะครับ ทางวัดหูช้างก็ได้จัดเตรียมไว้อย่างเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ มาทำบุญกันได้นะครับ วัดหูช้างเป็นวัดที่กำลังพัฒนานะครับ ถ้าเพื่อนๆมีจิตศรัทธาก็มาร่วมกันทำบุญกับทางวัดได้นะครับ เนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยที่กำลังทำอยู่เนี่ยคือทางวัดเขากำลังทำเมนใหม่นะครับ เรามีจิตศรัทธาก็มาร่วมกับทางวัดทำได้นะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งพิธีนะครับของทางวัดหูช้างนะครับ เป็นพิธีสะเดาะเคราะห์นะครับ นี่คือพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์นะครับ วัดหูช้างนะครับผม แล้วเดี๋ยวมีเจิมมือเจิมอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
81 ถึง 85เชิญด้านหน้าเลยครับ 81 ถึง 85นั่งเรียงตามเลยครับ
พิธีอาบน้ำมนต์วัดหูช้างนะครับนี่นะครับ วิธีสะเดาะเคราะห์นะครับ
3ครับเอา3ครับ ขอคนเดียวครับ
ผมพาไปดูมาสองพิธีกรรมแล้วนะครับ เมื่อกี้เห็นรถคันที่เจิมแล้วด้วย เดี๋ยวผมจะไปถ่ายมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะไปขออนุญาตเจ้าของรถเขาถ่ายนะครับ วัดนี้นะครับ ก็ถ้าใครจะเข้ามาสะเดาะเคราะห์หรือมาทำบุญ หรือว่ามาปรับพื้นดวงให้ดีขึ้นนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องงมงายนะครับ แต่ถ้าท่านที่เชื่อนะครับ และศรัทธานะครับ วัดหูช้างก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ให้เพื่อนๆได้มานะครับ ครับ ผมก็ขออนุญาตพี่เขามาแล้วนะครับ นี่ทางวัดเจิมนะครับ อันนี้ยันถ้าเป็นยันศักดิ์เขาจะเรียกปัทหมื่นนะครับ นะครับ วัดหูช้างเจิมรถนะครับ นี่ ก็ผมแนะนำอีกหนึ่งที่นะครับ ที่จะให้เพื่อนๆ ได้มาทำบุญสะเดาะเคราะห์กันนะครับ ในต้นปีนี้นะครับ เผื่อใครปีชงปีอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่รู้จะไปที่ไหนก็วัดหูช้างนะครับ หลวงปู่กีเก่งนะครับ ลูกศิษย์ก็เก่งนะครับ ก็เชิญมาที่วัดหูช้างได้นะครับ มาอาบน้ำมนต์ก็ได้มาเจิมมือก็ได้นะครับ หรือถ้าคิดอะไรไม่ออกเนี่ยมาขอหวยนี่นะครับเจ้าแม่สตือได้นะครับ มากราบหลวงปู่ได้นะครับ ด้านบนนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมลาเพื่อนๆไปในบรรยากาศ นี่แล้วกันนะครับ ผู้แสวงบุญ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ